อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
ทาบรัศมีแมนยู แกรี่เนวิลยอมรับหวั่นใจว่าแมนซิตี้จะคว้า 3 แชมป์ในซีซั่นนี้ ตำนานแบ็คขวาแมนยูไนเต็ดยอมรับแมนเชสเตอร์ซิตี้มีโอกาสสูงมากๆที่จะสร้างประวัติศาสตร์ทาบรัศมีปีศาจแดงโดยการผงาดคว้า 3 แชมป์ในฤดูกาลนี้ เรือใบสีฟ้าไล่บี้อาร์เซนอลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกเหลือเพียง 4 แต้ม แถมแข่งน้อยกว่า 1 นัด ขณะเดียวกันพวกเขายังทะลุเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกและรอบรองชนะเลิศเอฟเอคัพด้วย จากฟอร์มการเล่นปัจจุบันทำให้บรรดาเกจิลูกหนังเริ่มเชื่อมั่นว่าทีมของเป๊ปมีโอกาสที่จะก้าวขึ้นมาทาบความยิ่งใหญ่แมนยูที่ผงาดคว้าทริปเปิลแชมป์ เมื่อปี 1999 ภายใต้การกุมบังเหียนของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน แกรี่เนวิลซึ่งเป็นหนึ่งในขุนพลผีแดงชุดทริปเปิลแชมป์ยอมรับสู้ฮกฟอร์มการเล่นของแมนซิตี้ยิ่งเล่นยิ่งแกร่งในช่วงโค้งสุดท้ายและมีโอกาสสูงมากที่จะสร้างผลงานได้ยิ่งใหญ่เท่ากับแมนยูในปี 1999 พวกเขาเครื่องติดแล้วพวกเขากำลังเล่นได้ดีอย่างต่อเนื่องแน่นอนพวกเขากำลังอยู่ในฟอร์มที่สุดยอดตอนนี้พวกเขามุ่งมั่นที่จะลุ้นทำ3แชมป์การพูดถึงเรื่องทริปเปิลแชมป์แน่นอนว่ามันเป็นไปได้พวกเขาสามารถคว้า3แชมป์ พวกเขามีลุ้นคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เอฟเอคัพและพรีเมียร์ลีกแม้หนทางยังอีกยาวไกลแต่พวกเขาก็ต้องเตรียมทีมเพื่อรับมือกับเรื่องนี้ แต่พวกเขาใกล้เคียงที่จะทำได้มันน่าหวั่นใจจริงๆ โรนัลด์ อาราโฮกองหลังทีมชาติอุรุกวัยเกือบจะลงเอยกับเคทาเฟ่ก่อนนักเตะจะเซ็นสัญญากับบาร์เซโลนาเมื่อซัมเมอร์ปี 2018 รามอน ปลาเนสอดีตเลขาธิการฝ่ายเทคนิคของบาร์เซโลนาเผยบาร์เซโลนาเกือบจะพลาดเซ็นสัญญากับโรนัลด์ อาราโฮก่อนหน้านี้เนื่องจากเคตาเฟ่มีโอกาสดึงนักเตะเข้าสังกัดเช่นกันแต่ท้ายที่สุดนายรับอุรุกวัยตัดสินใจเลือกบาร์เซโลนาตามรายงานจากกาเดนาเซ ปลาเนสมีส่วนสำคัญในการเซ็นสัญญาอาราโฮและเปโดร กอนซาเลส โลเปส เปรดี้ระหว่างทำงานให้กับบาร์เซโลนาช่วงระหว่างปี 2018 ถึง 2021 โดยเฉพาะการดึงอาราโฮมาจากบอสตันริเวอร์ในซัมเมอร์ปี 2018 ก่อนแนวรับทีมชาติอุรุกวัยจะยกระดับฝีเท้าขึ้นมาเป็นหนึ่งในเซนเตอร์ดีที่สุดในโลกตอนนี้ อาราโฮอยู่ใกล้เคตาเฟ่มากกว่าบาซ่าผมได้ติดตามเขาเมื่อได้รับข้อเสนอให้ไปบาซ่าผมพาเขาไปบาร์เซโลนาด้วยที่เคตาเฟ่เขาน่าจะได้เล่นในทีมชุดใหญ่ที่บาร์เซโลนาเขาต้องไปตามเส้นทางอื่น พวกเขาบอกกับผมทันทีว่าใช่ที่บาซ่าเห็นได้ชัดว่าเขามีระดับที่จะอยู่ในทีมชุดใหญ่พวกเขาเชื่อมั่นในตัวผม ปาเนสยังกล่าวถึงการเซ็นสัญญากับเปรดี้เมื่อซัมเมอร์ปี 2019 ก่อนนักเตะจะย้ายสู่คัมป์นูในปีถัดมาว่า เราบอกเขาว่าเขาต้องเซ็นสัญญาตอนนี้ คุณภาพของเขาไม่เคยทำให้ผมประหลาดใจ ความเป็นผู้ใหญ่ที่เขาแสดงออกมาให้เห็นในเอลกลาซิโกในช่วงเวลาที่เกิดโรคระบาดตอนอายุ 17 ผมจำมันได้ดี คูมันบอกกับผมว่าจะไม่ให้เขาเป็นตัวสำรองอีกต่อไป พวกเขาต่างเป็นนักเตะที่สามารถรับมือกับความกดดันในสีเสื้อของบาร์เซโลนา ส่วนอับเด เอสซาซูลีปีกดาวรุ่งทีมชาติโมร็อกโกวัย 21 ก็เป็นอีกหนึ่งที่เริ่มแสดงความสามารถของเขาบนเวทีลีกากับโอซาซูน่าขณะเล่นกับทีมโรคิโยด้วยสัญญายืมตัว หลังบาร์เซโลนาดึงมาจากเอกูเลสตอนอายุ 18 ด้วยค่าตัว 2 ล้านยูโร คาแรคเตอร์ของเขาความมุ่งมั่นและบุคลิก คือปัจจัยสำคัญในการเซ็นสัญญากับเขา เขามีคาแรคเตอร์มากมาย และเขาเชื่อมั่นในตัวเองมาก เขามองฟุตบอลเหมือนอเมริกาใต้ เป็นเหมือนเส้นชีวิต ปลาเนสกล่าว โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ยังคงฟอร์มฝืดต่อเนื่อง ยิงเพียง 4 ประตูนับตั้งแต่กลับมาจากฟุตบอลโลก แต่ชาบี้ เอร์นันเดสมั่นใจจะคืนฟอร์มเก่งในไม่ช้า ชาบี้ เทรนเนอร์บาร์เซโลนากล่าวป้องกันโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ แม้กองหน้าทีมชาติโปแลนด์จะเท้าบอด ยิงประตูน้อยลง นับตั้งแต่กลับจากฟุตบอลโลก โดยเชื่อมั่นว่าหัวหอกรายนี้จะคืนฟอร์มเก่งในเร็ววัน ตามรายงานจากลาบานกวาเดียเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เลวานดอฟสกี้ยังคงนำเป็นดาวซัลโวลาลิก้าหลังยิง 17 ประตูจาก 25 นัด แต่กองหน้าโปแลนด์ทำได้เพียง 4 ประตูเท่านั้น นับตั้งแต่กลับจากฟุตบอลโลกช่วงปลายเดือนธันวา แต่ชาบี้ก็มั่นใจว่า เจ้าตัวจะคืนฟอร์มได้ในเร็ววัน เขายังคงเป็นดาวซัลโวสูงสุดในลีก มันเป็นเรื่องของความต่อเนื่อง ผมมองในแง่บวก และผมมองเห็นว่าเขายังสร้างผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง เขาทำงานเพื่อทีม ประตูจะตามมา เพื่อโรเบิร์ตและเพื่อทีม อย่างไรก็ตามเลวานดอฟสกี้ไม่ใช่แนวรุกเพียงคนเดียวของบาร์เซโลนาที่อยู่ในอาการฟอร์มฝืด หลังเป็นครั้งแรกในรอบ 15 ปี ที่บาร์เซโลนาทำประตูมาได้จากการลงเล่นทุกรายการ 3 เกมติดต่อกัน ทั้งอาซูฟาติ ฟรานตอเรส ต่างทำประตูเดียวในลีกตั้งแต่เดือนตุลา ขณะที่ราฟินญาทำได้เพียง 4 ประตู